ปกติเราลง KETA เราจะรู้ว่าผ่านประมาณกี่วันคะแล้วแต่ช่วงนะคะ ช่วงที่ออกผลง่ายภายใน 30 นาทีเนี่ยคือจะรู้ผลเลยเช่นเดือนพฤษภาคม แต่ถ้าเป็นเดือนมิถุนายนนะคะ มิถุนายนตั้งแต่ อาทิตย์ 2 อาทิตย์มาประมาณ 10 กว่าวันมาเนี่ยรู้สึกว่ารอผลนานนะคะ ประมาณ 3-4 วัน ถ้าเป็นปกติเลยนะคะ จะอยู่ประมาณ 1-3 วัน คือ 72 ชั่วโมงว่างั้นเถอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ผ่านยากนะคะ รอผลนานนะคะ เคยมีสูงสุดรอผลอยู่ที่ 13 วันนะคะ รวมเสาร์อาทิตย์ทุกอย่างนะคะ การลงเนี่ยแล้วแต่คุณเลยจะลงวันไหนได้หมดนะคะ เสาร์อาทิตย์วัน ตี 1ตี 2ลงได้หมดค่ะ เพราะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ไม่ได้จำกัดนะคะ เมื่อไหร่เขาจะยกเลิก KETA โอ้อันนี้ตอนนี้น่าจะยังอีกนานอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีวี่แววที่เขาจะยกเลิกนะ แต่อนาคตถ้าเกิดจะกลับมาใช้ฟรีวีซ่าเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดามจะมาแชร์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังค่ะ และหลายประเทศนะคะ ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นจากที่ไม่เปิดให้มีการยื่นวีซ่านะคะ ก็ตอนนี้ก็คือ ให้ยื่นวีซ่าท่องเที่ยว แต่มันไม่ได้ผ่านง่ายนะคะสำหรับเกาหลี ซึ่งจริง ๆ แล้วญี่ปุ่นเองนะคะประเทศต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีการให้ยื่นวีซ่า แต่อาจจะไปในลักษณะของกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ คือแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นใครที่รอว่าเมื่อไหร่จะยื่นนะคะ รอไปก่อน ถ้ามีเดี๋ยวมาดามจะมาแจ้งให้ฟังนะคะ ผ่านง่ายค่ะ ถามแค่2คำถามคุณกระต่าย อ้าวทุกคนฟังนะ หลายคนกังวลมากๆว่าไปแล้วจะติดตมไหมไปแล้วจะถูกถามเยอะไหมนะคะ ไปแล้วมันจะผ่านได้จริงไหม <laughs> ตอบได้เลยค่ะว่าคนดวงดีมากๆเนี่ยก็มีไม่น้อยนะคะ ไปแล้วไม่ถูกถามเลย ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยเขาบินกันน่ะหลายหลาย flight บินมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Korea Air เองนะคะ หรือ สายการบินไทยนะคะ แล้วในแต่ละเที่ยวบินที่เขาลงกันเนี่ย วันวันหนึ่งอ่ะมันหลายรอบนะคะ วันวันหนึ่งคนเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นโอ้โหเยอะอะดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณทราบมาว่า อันเนี้ย ติดทั้งลำติดยกลำนะคะ หรือแบบช่วงเนี้ยทำไมคนติดเยอะจริง ๆ แล้ว เช่นนะคะ บาง flight บินนะคะ ไปจากเวียดนาม ไปจากเวียดนามปุ๊บนะคะ ติดทั้งลำเลย แต่ทั้งลำที่ไปคือคนไทยประมาณ 30 คนนะคะ ติดปุ๊บนะคะ ก็อาจจะถูกส่งกลับทั้งหมดเลยก็มีนะคะ แต่ในสถิติที่เรามีข้อมูลนะคะ ในลูกค้าหลาย ๆ คนที่เขาบินกันนะคะ เที่ยวบิน flight ใหญ่ๆเนี่ยจากประเทศไทยไปที่เกาหลีโคเรียแอร์นะคะ สายการบินไทยหรือสายการบินต่างๆเนี่ย เช่นบิน 200 คนนะคะ ในลำเนี้ยคนไทยเข้าเกาหลีอยู่ประมาณ 200 คือหลักร้อยอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่าสถิติที่ติดตมจริงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20-30%ถ้ารับความเสี่ยงได้ก็บิน ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้คุณไม่ต้องตั้งแต่ลง KETA ค่ะ <laughs> ไม่ต้องลงเลยนะคะ เพราะว่าเกาหลีเป็นประเทศที่แม้มีวีซ่า ฟังนะ แม้มีใบวีซ่าเอง ก็ยังติดตมแต่การติดตมเนี่ยคือติดเอาคุณไปสอบถามไปซักถามไปไต่สวนนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา ซึ่งก็เยอะมากๆนะคะ หรือใครที่ติดแล้วตอบไม่ได้เลยนะคะคำถามฟังอะไรมาไม่ได้สักอย่างเลยนะคะก็ถูกส่งกลับอันนี้ก็มีจริงนะ หรือใครบางคนโชคดีดวงดีมากๆเลยนะคะ ไปถึงปุ๊บนะคะ ไม่ถามใดๆเลยนะคะ สแกนให้ผ่านเลย มันมีทุกแบบนะคะ ดังนั้นมาดามจึงบอกว่า ไม่ว่าวันนี้ คุณนะคะ จะนะเป็นคนที่เคยถูกจับเคยติดแบล็คลิสต์เคย over วีซ่าไม่มีสามีเกาหลี ไม่เคยบินประเทศไหนเลยนะคะ เคยมีคดีอาญาที่ไทย ซึ่งหลายคนก็ถามเข้ามาเยอะ เป็นแบล็คลิสต์หนี้เสียที่ประเทศไทย เอาเป็นว่าทุกกรณีนะคะ เคสที่ยากที่สุดเนี่ย ถ้าแม้ยื่นวีซ่าเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ผ่านยากมากๆนะคะคือเคสของผู้ที่ถูกจับนะคะ แล้วไม่มีสามีเกาหลี แล้วถ้าเกิดยื่นวีซ่าเนี่ย โอ้โห มันเป็นสถิติที่ยากมากๆที่มันจะผ่านนะคะ แต่มันเกิดปาฏิหาริย์นะคะว่าคนลง KETA ไม่ได้มีสามีเกาหลีเลยนะ เคยถูกจับด้วยนะ แต่เขาหมดแบ็คลิสต์แล้วอาจจะถูกจับประมาณ 5 ปี 7 ปีมาก่อนอย่างเงี้ย แล้วเขาลง KETA ผ่าน ดังนั้นมาดามจึงเน้นย้ำและยืนยัน confirm ให้เลยค่ะ ว่าไอ้ที่มันง่ายที่สุดเนี่ยนะคะ คุณไม่ต้องไปยื่นหรอกวีซ่าเพราะว่าขนาดคนที่คุณสมบัติครบอะยื่นแล้วยังผ่านยากเลย แต่เอาเป็นว่าใครที่แบบสุดๆแล้วนะคะ อยากลองดูสักครั้งเผื่อมันผ่านก็ไปยื่นนะคะ จะไม่ได้ว่าแบบว่าจะต้องไม่ยื่นนะ แต่สิ่งที่มาดามจะเตือนนะคะ ในการทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ยเพราะว่าใครบางคนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแต่ใจล้วนๆนะคะ statement ก็ไม่มีนะคะ ใบรับรองหน้าที่การงานการเงินนะคะใบประกอบธุรกิจใบจดทะเบียนการค้าไม่มีเลย มีแต่ใจล้วนๆเลยนะคะ แล้วจะยื่นโอ้โห แค่มองเห็นก็รู้เลยว่าไม่ผ่านแน่เลยในเคสแบบนี้แต่เขาก็ดันยื่น แล้วพอขอเอกสารเพิ่มไม่มีการยื่นเพิ่มยื่นตาม พอยื่นไปแล้วเอกสารมันไม่สอดคล้องคุณก็ถูก reject ถูกปฏิเสธมาเหมือนเดิมนี่ค่ะพี่มาดามผมเป็นคนลาวขอวีซ่าได้ไหมครับ จริงๆแล้วต้อง คนลาวคนพม่านะคะ ที่ติดตามเพจของมาดามอยู่ ตอนนี้เท่าที่มาดามดูที่เพจของ KETA เนี่ยถ้าในเอเชียเขาเปิดให้แค่ประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซีย แล้วก็ประเทศอะไรอีกอะ ซึ่งยังไม่ใช่ลาวกับพม่านะคะที่มาดามเห็น ดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องที่อยู่ลาวกับพม่าแล้วอยากที่จะยื่นวีซ่าเนี่ยต้องไปดูที่ประกาศของสถานทูตของประเทศของเรานะคะ คือเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยเปิดให้ยื่นหรือยัง เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเองเขาก็ไม่ได้เปิดให้ยื่นนะคะ เพราะประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมาเปิดให้ลง KETA ได้เดือนเมษายน แล้วหลังจากนั้นพอไม่ผ่านปุ๊บเขาก็ประกาศว่าให้มายื่นตัววีซ่าท่องเที่ยวได้ในเดือนมิถุนายน ดังนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยว่าเขาจะเปิดรองรับ KETA หรือยื่นวีซ่าท่องเที่ยวได้ไหม ต้องไปดูนะคะที่เว็บไซต์สถานทูตเกาหลีประจำประเทศตนเอง ลงทะเบียน3รอบไม่ผ่านจะเกี่ยวกับที่เราเคยติดตมไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยในเหตุผลเนี่ยจะไม่สามารถบอกได้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปคิดหาเหตุผลค่ะว่าทำไมไม่ผ่านเอางี้นะคะในทุกเหตุผลทั้งเวอร์วีทั้งเคยถูกจับทั้งติดตมหรือแม้กระทั่งบุคคลที่ไม่เคยไปเกาหลีเลยไปเที่ยวประเทศต่างประเทศเยอะมากๆบินทั้งยุโรปนะคะทั้งอเมริกา หน้าที่การงานดีมากเลยรายได้หลักแสนนะคะทุกอย่างเลยข้อมูลของเขาที่เขาลงเนี่ยเขาเป็น owner business นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าลงแล้วไม่ผ่านมีนะคะเพจของมาดามผู้ติดตามตอนนี้ ต้องเล่าอ้างอิงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะคิดว่าเราเอาข้อมูลมาจากไหนนะคะคนติดตามนะคะประมาณแสนกว่าแล้วนะถ้าสำหรับ following นะคะแต่ follower ที่กดไลค์จริงประมาณ 80,000 กว่า TikTok 30,000 กว่า YouTube อีกหมื่นกว่านะคะมันจะเป็น150,000ขึ้นแล้วเราได้รับข้อมูลรวมๆกันเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามาดามไม่ได้รับยื่นหรือรับลงในทุกๆเคสแต่ว่าน้องๆที่เขาไม่ผ่านเนี่ยเขาเขียนมาเล่าให้ฟังด้วยความน้อยอกน้อยใจว่าผมบินทั้งต่างประเทศเลยแต่ทำไมมาลง KETA ของเกาหลีแล้วไม่ผ่านอยากที่จะได้เหตุผลนะคะมาดามจึงบอกทุกคนว่าคุณไม่ต้องไปถามหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะขนาดคนที่เขาประวัติโคตรดีเลยหน้าที่การงานดีเงินก็ดีอีกต่างหากนะคะ เคยบินหลายประเทศเลยเขาก็ยังไม่ผ่านเลยแล้วเทียบอะไรกับคนที่ถูกจับคนที่เคยเวอร์วีต่างๆดังนั้นไม่ต้องหาเหตุผลค่ะถ้าลงไม่ผ่านแล้วนะคะ ท้อหมดหวังเงินไม่มีหยุดลงค่ะด้วยความปรารถนาดีหลายคนมากนะที่ติดตามช่องของมาดามแล้วมาดามก็เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคนบุคคลที่ลงซ้ำแล้วผ่านมีตัวตนจริงๆนะบางคนผ่านรอบ5บางคนผ่านรอบ3บางคนผ่านรอบ2บางคนผ่านรอบ18นะคะดังนั้นตอบได้เลยว่ามันมีคนที่ผ่านแบบนี้จริงแต่ถ้าเกิดว่ากลัวว่าผ่านแล้วเขาจะยกเลิกไหม ฟังนะกลัวว่าถ้าลงผ่านแล้วเขาจะยกเลิกไหมกลัวว่าลงผ่านแล้วอยู่ๆแล้วอีก5วันอีก2วันอีก1เดือน KETA เนี่ยจะส่งระบบเนี่ยมายกเลิกไหมอ่ะใครกลัวแบบนี้บ้างฟังนะถ้าวันนี้ใครที่ลง KETA แล้วคุณกังวลว่าคุณจะถูกยกเลิกทีหลังไหมมาดามตอบได้เลยค่ะว่าอันนี้มีจริงค่ะ บางคนลงไปแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นมีอีเมลแจ้งเตือนว่าคุณถูกยกเลิก บางคนนะคะอาจจะ10วัน15วันมีอีเมลบอกว่าถูกยกเลิกแต่ในกรณีแบบนี้มาดามบอกเลยนะว่าเราลงทะเบียนกันเยอะมากๆเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยถ้าเทียบกับคนที่ผ่านแล้วไม่ถูกยกเลิกเตือนนะคะทุกคนคนที่จะลง KETA มีเว็บไซต์ที่เหมือนเลียนแบบ แต่เป็นเว็บไซต์ของเอกชน เป็นเว็บไซต์ที่เหมือนเขาลอกเลียนแบบนะคะ แล้วก็เป็นเว็บไซต์ของบริษัทเอเจนต์ที่มันเป็นเอกชนนะคะ แล้วผลปรากฏว่าโดนหักเงินไปเกือบ 2,000 น่ะ เกือบ 2,000 นะคะในการลง ดังนั้นระวังดีๆด้วย มีคนนะคะที่เสียไปแล้ว 1,700 นะคะ 1,700 แล้วมันตัดบัตรของคุณเลยนะ เพราะคุณไม่รอบคอบนะ เอาจริงๆนะคะ มาดามจะบอกเลยว่าถ้าคุณดูดีๆ หรือคุณดูคลิปก่อนที่คุณจะลงอะไรเนี่ยคุณดูคลิปทวนแล้วทวนอีกก่อน ไม่ใช่อยากกดก็กดไม่ใช่รีบนะไปศึกษาก่อนว่าเขาควรจะเลือกแบบไหน วันเดือนปียังไงไปดูก่อนว่าอีหน้าตาเว็บจริง ๆ มันเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวจะกดเว็บจริงให้ดูนะ มันมีเว็บปลอมนะ มันมีเว็บไม่ใช่เว็บปลอมหรอก มันเป็นเว็บของเอเจนต์แต่เขาเลียนแบบอ่ะ อันนี้เว็บจริงของ KETA มันจะขึ้นต้นแบบนี้นะคะ บางเว็บคัดลอกหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะดูนี่นะ ดูนี่นะ จะบอกวิธีดูว่าแล้วอันไหนที่จะเป็นเว็บของ KETA จริงๆ ถ้าเว็บของ KETA นะคะ ตัว www. เนี่ย www จุดนะคะ k-eta.go.kr อันนี้คือเว็บจริง ถ้าจ่ายตัดผ่านบัตรปุ๊บ มันจะหักแค่ 309 บาทนะคะ เป็นเงินไทยประมาณแล้วแต่ rate แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเว็บผิดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันมีหลายเว็บมาก ๆ เลยที่อยู่ด้านล่างนะ แต่มันจะเป็นโดเมนของเอกชน ซึ่งเขาจะเขียนว่า เหมือนกันเลย แต่อีตัวนามสกุลที่ .go.kr มันจะเป็น .co อะไรอ่ะ ก็ว่ากันไป ดังนั้นก่อนลงศึกษาดีๆ มาดามหนูเคยว่าวี10 เดือนรายงานตัวกับ เปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านเข้าประเทศง่ายไหมคะ หมายถึงว่าหนูลง KETA หรือยังคะ ถ้าหนูลง KETA ผ่านหนูก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเข้าเกาหลีได้ เตรียมตัวดีๆนะคะ ตอบคำถามได้ดีก็ผ่านได้นะ จ้างลงทะเบียนเขาลงอาชีพสลับกับแฟนผ่านแล้ว แล้วกลับมาแก้แล้วไม่ผ่านมีโอกาสอีกไหมคะ จ้างคนลงทะเบียน แล้วไปคืออาชีพเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วนะ โดยทั่วไปอาชีพแก้ไม่ได้นะคะ มันจะแก้ได้แค่ที่อยู่ ในการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการเข้าเกาหลี ดังนั้นถ้าผ่านแล้วเนี่ย อะไรก็ปล่อยมันไป <laughs> มันขึ้นอยู่กับการเตรียมตอบคำถามอาชีพต่างๆ เนี่ย มันไม่จำเป็นหรอกค่ะ ว่าคุณจะต้อง fix อาชีพเป็นแบบไหน เพราะว่าคนที่ไม่ได้มีอาชีพนะคะเขาผ่าน ไปที่ตมเกาหลี โดยที่เป็นไม่ได้มีอาชีพเลยอาชีพใด ๆ ก็ตาม <laughs> มันขึ้นอยู่กับการตอบคำถามของคุณนะคะ ว่าคุณจะเป็นแบบไหนหนึ่งคนสามารถมีได้หลายอาชีพ บางคนรับราชการแต่เขาทำธุรกิจส่วนตัวด้วย เช่น มีโรงขายน้ำหรือบางคนทำทั้งอสังหานะคะ เป็นนายหน้าขายที่ดิน ซึ่งมันหลากหลายอาชีพมากเลย ดังนั้นขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวตอบคำถามของคุณนะคะ แต่ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าลงไปแล้วนะคะ ก็ต้องตามนั้นเลย จะแก้ได้ก็แค่ที่อยู่อย่างเดียว และวัตถุประสงค์ที่เข้าไปเกาหลีนะคะ เกาะเจจูไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะเกาะเจจูไม่ต้องลงทะเบียนนะคะมีแค่พาสปอร์ตแล้วลองบินได้เลยถ้าบินผ่านก็ต้องไปลุ้นเอาที่ตม.เกาหลีแต่ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่า ถ้าบินผ่านไปที่เกาะเจจูแล้วจะติดตม.อีกไหมจะถูกส่งกลับไหมอันนั้นก็ต้องเสี่ยงนะ ขึ้นอยู่กับตม.ที่เกาะเจจูและถ้าเกิดใครบอกว่าถ้าไปเกาะเจจูแล้วจะไปที่อินชอนจะสามารถเข้าไปที่เกาหลีได้ไหมอันเนี้ยรู้นะรู้ต้องทุกคนต้องรู้ก่อนว่าอินชอนกับเกาะเจจูเนี่ยมันคนละตม.กันเลยนะ เกาะเจจูเนี่ยเป็นเหมือนเกาะค่ะเป็นเหมือนเกาะเป็นเหมือนเกาะเป็นเหมือนภูเก็ตตม.เขาก็จะแยกจากกันไม่สามารถที่จะนั่งรถมาที่อินชอนนะคะเข้าเกาหลีได้ไม่ได้นะคะเวลาที่คุณไปอินชอนแล้วคุณจะเข้าเกาหลีโดยตรงนะอันนี้คุณก็ต้องลง KETA ให้ผ่านดังนั้นไปเกาะเจจูก็อยู่แค่เกาะเจจูเป็นเกาะเล็กๆนะคะเที่ยวอยู่บริเวณเล็กๆอ่ะเที่ยวเสร็จก็กลับดังนั้น จะไม่ตอบโจทย์นะสำหรับใครที่อยากเข้าอินชอน เข้าเกาหลีเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้ไปอยู่แค่เกาะแล้วคุณก็กลับอันนี้รู้กันตามนี้เนาะ ถ้าเราลงทะเบียนผ่านหมดกับลูกจะมีโอกาสผ่านไหมคะ มีค่ะจริงๆแล้วนะคะการติดตม.เนี่ยมีคนทั้งคนผ่านง่ายผ่านยากแล้วก็คนที่ต้องตอบคำถามก่อนแล้วค่อยผ่านเอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะผ่านทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าเตรียมตัวดีนะคะเตรียมตัวดีก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายๆเลย เขาก็ถ้าเราลงทะเบียนผ่านหมดกับลูกจะมีโอกาสผ่านไหมคะ มีค่ะจริงๆแล้วนะคะการติดตม.เนี่ยมีคนทั้งคนผ่านง่ายผ่านยากแล้วก็คนที่ต้องตอบคำถามก่อนแล้วค่อยผ่านเอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะผ่านทุกคนนั่นแหละค่ะถ้าเตรียมตัวดีนะคะเตรียมตัวดีก็มีโอกาสที่จะผ่านได้ง่ายๆเลย เขาก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องทริปเรื่องการเดินทางของคุณเนี่ยแหละค่ะจะวนอยู่แบบนี้แหละเพราะคุณไปท่องเที่ยวมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะไปอะไรเพราะตอนที่คุณลงเนี่ยมันจะบอกวัตถุประสงค์อยู่แล้วนะคะดังนั้นการถามตอบของตม.ก็จะอ้างอิงในสิ่งที่คุณจะไป พาสปอร์ตที่ตอบไม่ได้เกิดจากนะอันนี้น่าจะเพิ่งติดตามแน่เลยนะเกิดจากคนที่เคยไปโอเวอร์วีซ่ากระทำผิดกฎหมายอยู่เกินวีซ่าของ ประเทศต่างๆที่ต่างประเทศ คนที่เคยไปเวอร์วีที่เกาหลีเคยไปเวอร์วีสิงคโปร์เคยไปถูกจับญี่ปุ่นเคยไปเวอร์วีสวีเดนทุกประเทศนะคะกฎหมายอันนี้ออกโดย กงสุลไทยออกโดยกงสุลไทยนะคะที่เขาจะ บล็อกแบ็คลิสชื่อคนไทยที่เคยไปกระทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศทุกคนมีโอกาสที่จะโดนได้หมด ถ้าคุณเป็นบุคคลที่เคยไปกระทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศถ้าระบบตรวจจับเจอปุ๊บเขาจะขึ้น list ของคุณไว้ไม่ใช่แค่เกาหลีนะคะเรามีข้อมูลนะคะจากทั่วโลกเลยมีหลายคนมากที่โดนนะคะไปเวอร์วีที่ประเทศญี่ปุ่น สุดท้ายกงสุลไม่ออกให้นะคะดังนั้นไม่ต้องถามนะคะว่า ทำยังไงนะถึงจะ ทำพาสปอร์ตได้ไปดูที่ช่อง YouTube ค่ะหรือถ้าเกิดคุณไปติดต่อกงสุลแล้วกงสุลจะแจ้งเอกสารก็เอาไปยื่นตามที่กงสุลแจ้งเพื่อการันตีและยืนยันว่าคุณจะไม่ไปโอเวอร์วีซ่าจะไม่ไปกระทำผิดกฎหมายอีกสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการให้คนไทยอ่ะไม่ไปกระทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศนะคะเขาก็เลยออกกฎหมายฉบับนี้มาน่าจะปี 2562 น่าจะ3ปีย้อนหลังแล้วหลายคนจึงโดนแบบนี้นะคะว่าคนที่ไปกระทำผิดกฎหมายพาสปอร์ตไม่ออกเพราะไม่ต้องการให้คนไทยไปกระทำผิดกฎหมายที่ต่างประเทศ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฟังก่อนไม่ใช่ทุกคนบางคนก็โชคดีอยู่แม้เคยไปโอเวอร์วีซ่าต่างประเทศแต่ก็ยังต่อพาสได้ขึ้นอยู่กับระบบตรวจจับว่าเจอของใครค่ะแต่มันก็เยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับคนที่โดนดังนั้นก็เตรียมตัวไว้นะคะเราเป็นบุคคลล้มละลายสามารถไปเกาหลีได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเป็นบุคคลล้มละลายมันขึ้นอยู่กับว่าศาลสั่งงดออกนอกประเทศไหมถ้าเกิดคำสั่งศาลงดออกนอกประเทศอันนี้คือตม.ไทยไม่ให้คุณเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ดังนั้นจะไปเกาหลีได้ไหมเกาหลีเนี่ยไม่ได้ห้ามฟังดีๆนะใครที่โดนคดีล้มละลายคดีฟ้องศาลแล้วศาลเนี่ยตัดสินออกมาแล้ว อันเนี้ยเขาจะกำหนดว่าบุคคลคนนี้ห้ามเดินทางออกนอกประเทศไปเกาหลีได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณลงผ่านเกาหลี ไม่ห้ามคุณคุณสามารถบินไปแล้วก็ไปลุ้นเอาแต่สิ่งที่คุณจะไปไม่ได้คือตม.ไทยเพราะว่าบุคคลที่โดนสั่งคดีห้ามออกนอกประเทศเนี่ยมันจะขึ้นที่ระบบของประเทศไทยเลยนะคะของตม.ไทยที่เขาจะห้ามว่าบุคคลคนไหนหรือใครมีหมายจับต่างๆเวลาที่คุณเดินทางออกนอกประเทศแบบนี้มันก็จะคือตม.ไทยเขาจะรู้เลยว่าคุณไปสแกนแล้วคนคนนี้มันก็จะเด้งขึ้นที่ระบบนะคะดังนั้นอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในเงื่อนไขแบบไหนของตม.ไทยค่ะ ถ้าพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวต้องพูดภาษาอังกฤษได้อย่างภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีถ้าได้ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีอันนี้คือได้แต่ส่วนใหญ่ตม.จะไม่ถามไทยนะคะเพราะว่า น้อยมากอะที่เขาจะถามไทยเอาเป็นว่าคุณเตรียมไปเลยค่ะภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีในทริปสิ่งที่คุณจะไปในตามวัตถุประสงค์นะคะไปดูช่อง YouTube ที่เขาสอนฟรีก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการว่า how long you stay นะคะแล้วก็ อะไรอีกอะไปกี่วันนะคะ how many day you stay what's your trip อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปศึกษา คลิปแบบเนี้ยจริงๆแล้วมันใช้ได้ทั่วโลกนะคะวิธีการผ่านตม.เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปท่องเที่ยวกันเนาะที่หลายคนกังวลเนี่ยคือไปหาเลยแล้วคุณก็ไปเรียนรู้ศึกษาเลยค่ะว่าควรจะเตรียมการตอบคำถามแบบไหนนะใครที่จดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีตัวคุณเนี่ยจะไปเกาหลีไม่ได้ในยุคนี้นะคะไม่ว่าจะจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีหรือใครรู้จักกับคนเกาหลีใดๆไปเกาหลีไม่ได้จนกว่าคุณจะลง KETA ผ่านหรือขอวีซ่าผ่านและถ้าต้องการให้บุคคลติดตามของคุณไปด้วยนะคะคุณก็ทำบุคคลติดตามเช่นเดียวกันว่าคุณจะต้องลง KETA ให้เขาผ่านหรือไม่ก็ต้องเป็นวีซ่าผ่านนะคะดังนั้นคนไทย ถือพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตไทยนะ ไม่ว่าอยู่ประเทศไหนของโลกใบนี้ ถ้าคุณจะไปเกาหลี คุณต้องลง KETA ผ่านระบบเว็บไซต์ของเกาหลี ถ้าลงผ่านคุณไปได้ แต่ถ้าลงไม่ผ่านคุณไปไม่ได้ แล้วคุณจะบินจากต้นทางประเทศไหน เรื่องของคุณ <laughs> เรื่องของคุณค่ะ ขอแค่คุณมีสายการบินแล้วบินไปแล้วมันเป็นลงที่เกาหลี ไปได้หมด แต่ว่าคุณไปถึงเกาหลีปุ๊บ ระบบจะตรวจขึ้นที่หน้าจอเลยแม้กระทั่งคุณเช็คอินเองนะคะ ระบบมันจะขึ้นเลยว่าคุณเนี่ยถูกอนุญาตให้เข้าที่ประเทศเกาหลีไหม คนไทยได้สามีนะคะ อยู่ที่ออสเตรเลีย แต่คุณยังไม่ได้ถือสัญชาติของออสเตรเลีย คุณมีพาสปอร์ตไทย คุณก็ต้องลง KETA ถ้าคุณบินผ่าน แล้วแต่คุณจะบินจากที่ไหนก็ได้เรื่องของคุณนะคะ แต่คุณไปตม.เกาหลีคุณก็ต้องมีใบ KETA ผ่านดังนั้นเข้าใจตรงกันนะคะ หลายคนอยากยื่นวีซ่าเกาหลี แต่สำหรับคนนะคะที่ไม่ได้มี งานประจำเลย ประกอบธุรกิจการจดทะเบียนการค้าก็ไม่มี รายได้ที่มีมา ก็ไม่ใช่รายได้ที่มั่นคง ไม่ได้มีเอกสารที่มาของรายได้ บางคนขายธุรกิจออนไลน์ บางคนเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตลาดนัด บางคนเป็นนายหน้าอสังหา บางคนเป็นเซลล์ขายคอนโด ซึ่งคนเหล่านี้นะคะเป็นเหมือนฟรีแลนซ์เซลล์นะคะ คนเหล่านี้บางคนไม่มีเงินเก็บเลย แต่สู้อยากจะยื่นขอวีซ่าทั้งที่เงินเก็บไม่มี statement ไม่มี แต่ถ้าจะเอาเงินเก็บสัก100,000จะหาแล้วเอามาใส่ statement แล้วยื่น ถามว่ายื่นวีซ่าได้ไหม รำตอบได้เลยค่ะว่า ยื่นได้ ถ้าคุณพร้อมจะเสี่ยง ใครพร้อมเสียเงิน ใครพร้อมที่จะทิ้งเงินก้อนนี้ได้ ไม่ว่าจะทำเอกสารหรือทำอะไร แม้มีโอกาสแค่ 10 หรือ 20% ก็คิดว่าอย่างน้อยได้ยื่น ยื่นได้ทุกคนในทุกกรณี สิ่งที่มาดามเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะเรามีสถิตินะคะในอดีตที่ผ่านมา น้อยมากๆ ยากมากๆที่ยื่นไปแล้วนะคะ ว่ามันจะผ่าน ไปแล้วติดตม.ไปอีกได้ไหมคะคุณขงเบ้ง ไปแล้วติดตม.จะไปได้อีกไหม ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณ เวลาคนที่ติดตม.เนี่ย เวลาที่คุณกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ เท่าที่มาดามเช็คเนี่ยของลูกเพจของคนที่มาปรึกษานะคะ เราจะเห็นเลยว่าเขาจะถูกยกเลิก KETA จะถูกยกเลิกประมาณ ภายใน 1 เดือนน่ะ บางคนกลับมาปุ๊บยกเลิกเลย แต่บางคนรอเลยค่ะ 7 วัน 10 วัน บางคน 15 วันถึงจะถูกยกเลิกนะคะ ดังนั้นใครที่ไปแล้วติดตม.เท่าที่เราเห็นเราจะเห็นว่ากลับมาสถิตินะคะ ใบนั้นจะถูกยกเลิก อายุ 45 แล้ว ลงได้ไหม ลงได้ทุกคนนะคะ ลงได้ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อายุ5ขวบ3ขวบนะคะอายุ70 75ลงได้ทั้งหมดนะ KETA ไม่กำหนดคือลงได้ทุกคนเลยไม่มีงานว่างงานตกงานแล้วก็ถูกจับติดแบ็คลิสต์เคยมีคดีอาญาลงได้หมดค่ะไอ้ง่ายสุดแล้วค่ะไอ้ KETA นะคะถ้าลงผ่านไปได้ถ้าลงไม่ผ่านก็คือว่าบินไม่ได้นะคะถามว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการไปท่องเที่ยวเกาหลีโดยทั่วไปนะเวลาที่คุณ ซื้อตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมนะรวมทั้งทริปท่องเที่ยวของคุณต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่คนนะคะบางคนก็ เขาไม่ได้จ่ายอ่ะบางคนเขาไม่ได้จ่ายแต่บางคนคือต้องจ่ายทั้งตั๋วทั้งโรงแรมนะคะค่าทริปท่องเที่ยวเอาง่ายๆค่ะจะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นสำหรับคนที่ไปจริงๆนะทริปท่องเที่ยวสัก4วันถึง7วันประมาณ 40,000แล้วแต่ตั๋วเครื่องบินแล้วแต่โรงแรมแล้วแต่การช้อปปิ้งของคุณนะคะแต่ใครบางคนเขามีที่จะพักนะคะเขาได้ตั๋วถูกมากหมื่นกว่าโรงแรมอาจจะแค่คืนละพันเขาไปอยู่กี่วันนะคะเขาอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ค่ะมันแล้วแต่เอาเป็นว่าอยู่ในระหว่าง 20,000 ถึง 40,000 50,000 นะคะจะไม่เหมือนกันค่ะหลายคนอยากรู้ว่าวีซ่าเนี่ยมันผ่านไหมวีซ่าผ่านเยอะแยะมากมายนะคะแต่ฟังก่อนคนที่เขาผ่านเนี่ยมาดามจึงบอกว่าเขาคือคนที่อยู่ในเงื่อนไขที่มีโอกาสที่จะผ่านไม่ใช่ว่าใครอยากที่จะยื่นวีซ่าแล้วจะผ่านโดยเฉพาะอีท่องเที่ยวเนี่ยตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปเลยเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ผ่านยากอยู่แล้วนะคะคนที่เขายื่นแล้วเขาผ่านเนี่ยที่คุณไปดูกันในหน้าเพจของมาดามเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาคือคนที่มีคู่สมรสนะคะมีใบสมรสกับคนเกาหลีวีซ่าเกาหลีแบ่งออกเป็นเยอะแยะมากมายในแต่ละประเภทของวีซ่าเยอะมากๆนะคะแต่ไอ้ที่เขาผ่านเขาไปเขาบินได้นะคะก็จะเป็นประเภทของวีซ่าคู่สมรสนะคะวีซ่าแต่งงานนะคะวีนักเรียนก็ยังผ่านยากเลยนะคะเพราะเขาดูที่ statement นะคะดูเยอะแยะมากเลยมีท่องเที่ยวตัดออกไปเลยคนทั่วไปส่วนใหญ่ที่จะไปเกาหลีได้นะคะโดยที่ ไม่ได้มีคู่สมรสคุณก็ต้องลง KETA ค่ะแต่ถ้าเกิดลงไม่ผ่านแล้วอยากยื่นตัว วีซ่าก็อย่างที่มาดามบอกนะคะว่ามันไม่ได้ผ่านง่ายก็ต้องไปดูเรื่องของเอกสารของตัวเราแต่ถามว่าวีซ่าผ่านไหมผ่านเยอะมากๆนะคะสำหรับคนที่นะมีคู่สมรสกับคนเกาหลี น้องเป็นผีน้อยอยู่เกาหลีแล้วขอวีซ่าผ่านไหมคะนามสกุลเดียวกัน น้องเป็นผีน้อยจริงๆไม่ได้เกี่ยวนะคะจริงๆไม่ได้เกี่ยวถ้าเราไม่ได้อ้างอิงอะไรถึงเขา ก็คือยื่นของใครของมันเลยค่ะยื่นเลยยื่นเลยมีโอกาสผ่านถ้าคุณจะยื่นมันต้องถามก่อนว่าคุณยื่นวีซ่าประเภทไหนแต่ถามว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันไหมจริงๆแล้วเขาไม่ได้สืบขนาดนั้นค่ะเขาไม่สามารถที่จะไปดูได้ว่าครอบครัวของคุณมีใครไป over วีซ่านะวีซ่าคู่สมรส C3 ฟังนะถ้าในอดีตอาจจะง่ายแต่ในปัจจุบันยากขึ้นยากขึ้นหมายถึงว่าเอกสารเยอะขึ้นนะคะแต่โอกาสผ่านก็สูงกว่าวีซ่าท่องเที่ยวเยอะมากๆนะดังนั้นถ้าอดีตนะคะคนที่รายงานตัวกลับมาแล้วจะยื่นขอตัว C3 เนี่ยยื่น100ผ่าน100บอกได้แบบนั้นเลยยื่น100ผ่าน100แต่ปัจจุบันเราเห็นแล้วว่ามีการที่มันยากขึ้น ยื่น100อาจจะผ่าน 95% หรือ 97% ประมาณนั้นนะคะแต่สถิติที่มันผ่านคือสูงมากๆคนที่มีสามีเกาหลี แล้วจะยื่นวีซ่า C3 วีซ่าคู่สมรสเบื้องต้นเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ฝั่งของคนไทย คุณต้องมี statement นะคะย้อนหลัง 6 เดือนต้องมีเงินเก็บต้องเป็นชื่อบัญชีของคุณมันจะง่ายนะคะ แล้วทีนี้ฝั่งของสามี ตอนนี้นะคะมีการขอเมื่ออดีตไม่ขอนะคะแต่ปัจจุบันเห็นแล้วว่าท่านขอเยอะขึ้นโดยเอาเบื้องต้นนะสิ่งที่คุณจะต้องไปเตรียมนะคะคือในเรื่องของใบรับรองการทำงานหรือใบประกอบธุรกิจของสามีคุณหรือใบเสียภาษีอดีตไม่ใช้แต่ปัจจุบันเรายื่นเป็นร้อยๆหลายร้อยนะคะเราจะเห็นว่า <laughs> ยากขึ้นในยุคนี้นะให้ไปเตรียมไว้ค่ะให้ไปเตรียมไว้ส่วนใครสามีเป็นอิสระฟรีแลนซ์เป็นแบบไหนจริงๆมันก็ทำได้นะคะในเรื่องของ C3 นะไม่ใช่ F6 นะคะ F6 เนี่ยมันจะยากหน่อยนะแต่ว่าเอาเป็นว่าทำได้ค่ะในเบื้องต้น ก็ต้องจดทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีแล้วก็ไปยื่นตัว C3 คนที่อยู่ไทยเตรียม statement สามีก็ใบรับรองการทำงานใบเสียภาษีในเบื้องต้นนะคะไปเยี่ยมแฟนแฟนมี E9 มีใบเชิญผ่านไหมคะ จริงๆแล้วหมายถึงคุณต้องลง KETA ให้มาผ่านก่อนและถ้าเกิดว่าไปติดตม.ปุ๊บนะคะตม.เนี่ยจะดูเหตุผลว่าเราเนี่ยไปทำอะไรถ้ามีการโทรสอบถามทางแฟนที่ถือ E9 แล้วเราตอบตรงกันนะคะมีข้อมูลตรงกันทุกอย่างมีโอกาสผ่านได้ค่ะไม่ใช่ว่าจะติดตม.นะคะฟังดีๆนะทุกคนที่ฟังมาดามอยู่เนี่ยมาดามจะบอกว่าคนที่ผ่านง่ายๆมีเยอะคนที่ไปแล้วติดตม.แล้วถูกซักถามถูกสอบถามถามตอบได้ดีผ่านไปเนี่ยก็เยอะนะคะเยอะมากๆเลยติดจริงแต่ติดแล้วถูกปล่อยออกก็เยอะมากๆแต่คนที่ติดแล้วส่งกลับอันนี้ก็มีจริงถ้าคุณเตรียมตัวตอบคำถามได้ไม่ดีพอนะคะ